นี่จะไป
สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมหนุ่มก๊อตแซนสยามนะครับ
ค่ะ
และในวันนี้ได้มีโอกาสมาอีกแล้วครับ ที่อำเภอท่าปาจังหวัดอุตรดิตถ์ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณยายท่านหนึ่งครับ สวัสดีครับคุณยายคุณยายชื่อคุณยายอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ยายซิดค่ะ
ยายอะไรนะ
ยายซิด
ยายซิด
ค่ะ
คุณยายซิด
จ้ะ
อายุกี่ปีแล้วครับ
74จ้า
74จ้า
<laughs>
คุณยายอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่นะ
เลขที่25หมู่ 3 ตทปาอทปาเจ้าดริด
หมู่ 3 นะครับ
ค่ะ
คุณยาย เป็นอะไรมาก่อนครับ
คุณยายเป็นโรคกระเพาะ คัดปวด
นึกว่า เป็นโรคกระเพาะมาก่อนนึกว่าคุณยายเป็นสาวมาก่อน
จ้า จ้า
<laughs> เป็นโรคกระเพาะอาการเป็นไงครับคุณยาย
<laughs> มันท้องมันเป็นลุยเป็นโรคยังได้กินเนี่ยก็ห้อนเอ้ห้อนต้อง
มันออกร้อนท้อง
จ้า
อืม
เอายาเนี่ยมากินก็หาย
อืม
หายดีแล้วพวกนี้นะห่อนต้องห่อนไส้นะ
อืม
อืม
กินข้าวดีรับดีมาก่อนนอนก็บ่รับข้าวก็บ่อยากเอ๊ะ
อืม
กินอะไรก็ลำบากเนาะ
อืม
กินข้าวก็บ่อยาก นอนก็บ่รับเป็นเรื่องที่หมดคืนบ่รับก็มี
อืม
อืม
แล้วมากินยาเขากินข้าวดีรับดีเอ๊ะ
อืมเพราะว่ามันออกร้อนท้อง
จ้า แล้วมันก็หายไป
อืม
ท้องมันเป็นลูกเป็นหน่วยนะแข็งเป็นด้านคล้ายๆอย่างไตไก่นี่มันก็กินยานี่เขาก็หายไปเอ๊ะ
กินปุ๊บ
อืม
มันก็แห้งเหี่ยวไปเนาะ
แต่ขวดเดียวยังบ่ฮู้นะยายถอดนัก2 ขวดฮู้ซึกเลย
ครับ
ให้ยายก็มาเอาไป 4-5 ขวดแล้ว
คุณยายรู้จักน้ำมังคุดแสนสยามจากที่ไหนครับคุณยาย
ออกวิทยุจ้า
ออกวิทยุ
<laughs> จ้าฟังวิทยุทุกวัน
อืม
ฟังรายการของใครพูดครับ
ฟังนี่
ของนายศิลป์เนาะ
ของไหนฟังรายการใครนะ
ของศิลป์
ศิลป์เมืองสุพรรณ
ศิลป์เมืองสุพรรณ
ศิลป์เมืองสุพรรณนะครับ อืม นะฮะคุณยายฟังครั้งแรกนี่รู้สึกยังไงเชื่อไหม
เชื่ออ๋อลองไปซื้อกินก่อนอีกอะ <laughs> จ้ะทีนี้ซื้อไว้
อืมลองไปชื่อกินก่อน นะครับ
ที่แรก2 ขวด
อืม
กินทันหมดแล้วก็กลับขึ้นมาซื้ออีกขวดหนึ่ง
ครับ
จ้ะหมดทันกลับขึ้นมาซื้ออีกขวดหนึ่ง
อืม
หมดกลับขึ้นมาซื้ออีก <laughs> อันนี้ยังผมไม่ใช่ตังแต่เราไม่ใช่ตังลูกสาวมาส่งมาให้ก่อน <laughs> มาซื้ออีกใหม่
ครับ <laughs> ดูเป็น อืม คุณยายอายุ70กว่าปีแล้วยังดูแข็งแรงอยู่เลยเนาะ
74
อืม
ปีเถาะมาก็74
อืม คุณยายเคี้ยวหมากด้วยเหรอครับ
ค่ะ
อร่อยไหมครับหมาก
<laughs> อร่อยดี
อร่อยดี <laughs> ฮะก็ในวันนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณยายมากนะครับให้บริษัทแซนสยามเดินทางมาสัมภาษณ์คุณยาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ